คลิปก่อนแม่นิดพาทำดอกบัวนะคะ แล้วก็ไม่ได้พาทำเกสรตรงนี้ หลายคนก็ถามหานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแม่นิดสอนไว้ที่ช่องยูของแม่นิดนะคะ แต่ว่าในตรงช่อง Facebook นี้ก็ยังไม่ได้ทำไว้ เดี๋ยวแม่นิดจะพาทำในรอบนี้นะคะ ก็จะพาทำแค่นี้ก่อนเพราะว่าไม่สามารถที่ทำดอกยาวๆคลิปยาวๆเป็นดอกเต็มได้ เพราะว่า จำนวน memory เรามีความจำกัดนะคะ ไม่สามารถที่จะอัพคลิปยาวๆได้ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ใช้สีนี้เพื่อที่จะมองเห็นได้ชัดเนาะความยาวของริบบิ้นนะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 2 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 65 เซนติเมตรค่ะทุกคน เบอร์ 2 ความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ ตัดไปให้แหลมทั้งสองด้าน หลังจากนั้นนะคะแม่นิดจะพาพับริบบิ้นค่ะ พับให้ด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณนี้3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กดด้านนี้ไว้เป็นรอยพับ พอได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำฐานสีกันค่ะ วิธีทำฐานสีง่ายๆนะคะ หลายคนทำเป็นแล้ว อันนี้แม่นิดออกมาทำให้สำหรับมือใหม่ดูเท่านั้นนะคะ มือโปรนี้โอ้โหผ่านได้เลยค่ะ นี่ค่ะทำเป็นห่วงนะคะ ห่วงที่1ซ้ายมือห่วงที่2ขวามือ เอาห่วงที่2คล้องห่วงที่1แบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่าจะอยู่ด้านบนแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ โอเค เส้นที่3ค่ะ ตรงรอยพับนะคะนำมาคล้องเส้นที่2ไว้แบบนี้ แบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย โอเค เส้นที่4ค่ะ แบบนี้นะ สอดเข้าไปในห่วงที่1แบบนี้ค่ะ ปึ๊บ ดึงมาให้ได้ประมาณนี้ ล้วงเข้าตรงกลางค่ะทุกคน แล้วก็ล้วงเอาเส้นที่3เข้ามาไว้ตรงกลาง เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าฐาน4ฐาน4เรียบร้อยค่ะทุกคน อันนี้ง่ายๆ เป็นสานลายขัดธรรมดานะคะ ขั้นตอนถัดไปแยกให้เป็น8เส้นค่ะ ฐาน8นั่นเอง จับเส้นด้านบนนะคะ แม่นิดถนัดขวา เอาฝั่งขวาขึ้นมาก่อน แบบนี้ค่ะ พับเฉียงไปอย่างนี้ กดให้เป็นรอยพับไปเลยค่ะ เส้นที่2จากทางด้านบนค่ะ พับทับเส้นที่1ลงมา กดรอย พับไว้ เส้นที่3จากทางซ้ายมือพับทับเส้นที่2ค่ะ กดให้เป็นรอยเลยค่ะ สุดท้ายค่ะด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะคะ ปึ๊บ สอดลอดเส้นที่1ตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วก็ดึงให้กระชับกดให้เป็นรอยพับแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้เรียบร้อย จากนั้นเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะจับเส้นนี้ขึ้นมาเป็นเส้นแรกให้มุมซ้ายนิดๆนะคะ เส้นที่2ค่อยทับขึ้นมาค่ะ เส้นที่3ค่อยทับขึ้นมา เส้นที่4ค่อยทับขึ้นมาค่ะ พอด้านบนค่อยทับกันอยู่4เส้นแบบนี้นะคะ ให้จับเส้นด้านในสุดด้านในสุดนะคะ วางลงระหว่างเส้นด้านบนกับด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็หยิบเส้นด้านล่างเส้นนี้ค่ะ โค้งค่อยทับขึ้นมาแบบนี้ โอเค พอด้านบนมี4นะคะ วางลงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เส้นด้านล่างค่ะ ค่อยทับขึ้นมา พอด้านบนมี4ค่ะ วางลง แล้วก็ล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมี4วางลงนะคะ เส้นด้านล่างนะคะ ตัวนี้ขึ้นค่ะ โอเค พอด้านบนมี4ด้านล่างไม่มีแล้วนะคะ แต่เราก็วางลง เราจะสอดไปที่ห่วงนะคะ ให้ดูห่วงที่เราจะลอด ก็คือ3ห่วงนี้นะคะ3นี้ จับเส้นด้านในสุดค่ะ ลอดไปที่ห่วงเดียว ห่วงแรกนะคะ นี่ค่ะ เส้นด้านในถัดมา ลอดไป2ห่วงค่ะ ห่วงแรกแล้วก็ห่วงที่2แบบนี้นะคะ นี่ห่วง1ห่วง2ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ ห่วง1ห่วง2แล้วก็ห่วง3นี่ค่ะ เราเห็นช่องที่จะสอดแล้ว อ้าว จับแน่นๆนะคะ สอดลงไปแบบนี้ ลอด3นะคะทุกคน นี่ค่ะ พอได้แบบนี้ ทำให้กระชับเข้ามาเลยค่ะ ทำให้กระชับเข้ามา แบบนี้ค่ะทุกคน ในขั้นตอนนี้มันจะยังไม่กระชับดีเท่าไหร่ แล้วก็พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เลยค่ะ เพื่อความง่าย ด้านนี้จะมีมือด้านล่างประคอง แล้วก็นิ้วโป้งด้านซ้ายประคองด้านบนอีกทีนึง นะคะ ค่อยๆดึงเข้ามา ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ แล้วก็ในขั้นตอนทำส้มนี่ค่ะ ดอกบัวของเราหรือดอกกุหลาบของเราจะสวยในขั้นตอนถัดไป ก็คือขั้นตอนทำส้มทุกอย่างค่ะ ให้กระชับพอดี เพราะว่ามันจะเป็นฐานที่แข็งแรงนะคะ จะยึดกลีบของเรา ในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจะทำส้มอีกด้านนึง เราจะจับเส้นนี้ เส้นนี้นะคะ นิ้วโป้งกดไว้ ให้นับ1 นับ2 นับ3 3เส้นนี้ที่เราจะโค้งข้ามมา ให้สังเกตเส้นที่เราหยิบเส้นแรกจะอยู่ฝั่งซ้าย โค้งโค้งนะคะ ข้ามมาทางขวา มือด้านล่างเรานี่ไม่ได้ใช้นิ้วกลางหนีบไว้ บางทีทุกคนไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ ทำแค่นี้เอานิ้วโป้งกดไว้มันก็จะเด้งกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้เส้นไหนเป็นเส้นไหน ให้หนีบลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเหลือ ถัดไปแม่นิดจะหมุนมาแล้วนะ หมุนตาม ให้เส้นที่เราจะหยิบอยู่ซ้ายเสมอ แล้วก็โค้งข้าม3มาค่ะ หนีบไว้ นิ้วเดิมหนีบไว้ค่ะ นิ้ว เนี่ยข้าม3นะ เห็นไหมคะ ถัดไปค่ะ โค้งมาแล้วก็โค้งจากซ้ายไปทางขวา ข้าม3นี่นะคะ ถัดมาหมุนตามเบาๆค่ะ โค้งจากซ้ายไปทางขวาข้าม3เห็นไหมคะ เส้นที่เราทำงานเสร็จแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะไม่มาระเกะระกะเหมือนอยู่กับพวกนี้นะคะ เส้นถัดไปค่ะ โค้งข้าม3มา เหลือ3เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นถัดไปเราจะสอดแล้วนะคะ เราจะสอดตรงนี้นะ เดี๋ยวนี่เอานี้สอดให้ดู อ้าว หายไปไหนแล้ว ตัวนี้ก็ได้ เส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ เส้นแรกที่เราโค้งข้าม3จะอยู่ด้านในสุด เราจะดึงตัวนี้มา สอดไปที่เส้นเดียวค่ะ ลอดอันเดียว ส่วนเส้นที่นี้เราจะสอดไปที่เดียวกันแต่เบี่ยงลอดริบบิ้น2เส้นแบบนี้นะคะ นี่ 1 2 โค้งมาเลยค่ะ สอดมาเลยแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายสอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้น3เส้นค่ะ 1 2 3 แบบนี้ สอดลอดมาเลยนะคะ ออกมาแล้วตรงนี้นะ นี่เรียบร้อยค่ะ ได้แบบนี้แล้ว เป็นส้มทั้งสองด้านแล้วนะคะทุกคน พลิกกลับด้านมาดึงฝั่งนี้ค่ะ ดึงให้กระชับ นี่คือฐานส้มที่ ให้กระชับพอดีนะคะ อย่าให้หลวมหรืออย่าแน่นมาก ถ้าแน่นกลีบก็จะเบี้ยว ถ้าหลวมกลีบก็จะไม่ทรงตัวในขั้นตอนทำกลีบบัวหรือกลีบกุหลาบนะคะทุกคน โอเค โค้งแบบนี้แล้วสอดเก็บค่ะ สอดเก็บเพื่อที่ตรงนี้เราจะเหลือไว้ด้านล่าง ปึ๊บนี่ค่ะ สอดลอด3ไปเบาๆนะคะ สอดลอด3แบบนี้ค่ะ ลอด3ทั้ง8เส้นเลยนะคะ นี่เรา3ครบแล้วก็เดินให้กระชับเบาๆ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ เราจะทำเป็นเกสรบัวตรงด้านนี้เลยค่ะปึ๊บ จับเส้นนี้บิด แบบนี้ค่ะ ปึ๊บ บิดเป็นนี้แบบนี้เสร็จแล้วก็บิดลงอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ เห็นนะเห็นนะแล้วก็สอดเส้นด้านข้างเราเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะได้แบบนี้ดูอีกทีค่ะเส้นนี้ บิดตรงนี้นะคะมุมนี้มันจะมีจุดแหลมๆของเราอยู่ให้บิดมันจะได้เท่ากันนะคะทุกคนแล้วก็สามารถสอดริบบิ้นได้ในขั้นตอนถัดไป แล้วก็บิดลงอีกหนึ่งครั้งแบบนี้แล้วก็สอด สำหรับวิธีการนะคะมีหมดแล้วนะคะทุกคนในช่องยูช่องแอปแดงของแม่นิดแต่สำหรับมือใหม่ที่ทำเฉพาะ Facebook ก็สามารถที่จะแชร์เก็บไว้ไปดูได้เลยค่ะทุกคน ทำแบบเดียวกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ สำหรับเกสรตรงกลางเนี่ย มันจะแตกต่างกันนะคะถ้าใช้ริบบิ้นต่างกัน ทำให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วในขั้นตอนต่อไปจะเป็นดอกอะไรนั้นรอติดตามนะคะเดี๋ยวนี้จะทำต่อกันเลยได้แล้วนะคะได้เกสรแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นระฆังค่ะตัวนี้จะเป็น มงกุฎ พลิกกลับด้านมาสอดเก็บค่ะทุกคนอันนี้คือความยาวริบบิ้นอยู่ที่65เนาะพอดีค่ะทุกคนสำหรับมือใหม่ เผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วก็ไม่ได้ตัดทิ้งเยอะค่ะ สำหรับท่านไหนที่ชำนาญแล้วเขาก็จะลดลงนะคะเหลือ50เลยไม่ได้ตัดริบบิ้นทิ้งค่ะ มันพอดี ตัดก็ตัดนิดเดียวเนี่ยค่ะ สำหรับเพื่อนๆหลายคนก็ทำเฉพาะตัวนี้ส่งก็มี รายได้กันค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ตัดส่วนเกินทิ้งเราก็จะได้เกสรบัวไว้ต่อยอดทำเกสร เป็นเกสรของดอกบัวดอกกุหลาบหรือดอกไม้นานาชนิดได้เลยค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่นิดจะทำไว้แค่นี้ก่อนนะคะส่วนคลิปต่อไปจะเป็นดอกแบบไหนนั้นรอติดตามกันนะคะทุกคน สำหรับเกสรบัวก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย